ก็เป็นบาร์เทนเดอร์ไปแล้วนะคะ
ก็
ปลอมตัวมานะคะ เขาลูกนี้นะคะ ชื่อคลองวาฬนะคะ
มันก็จะเดินตามแนวนะไม่เปิดไม้นะ
แล้วมึงจะเอาเวลาตอนไหน
จริงเว้ยวะเอาเลยเว้ย
สาปิดสองทุ่ม
ก็มี
อ๋อก้อยอะนะ
ห้องอะไรนะ อ้าวคือติดกันเลยเหรอ
โอ้ ห้องกว้างด้วยนะ เตียงนุ่มไหม อืมนุ่ม